ซีซั่นนี้ไม่รอด คุณแฟนติดโควิดจ้า นอนเฉาเหงาเป็นอาทิตย์ไม่ได้กินของที่อยากกินเลย ไอเราก็สงสารสงสารนาง เลยจัดคอร์สพิเศษให้ โดยที่ให้จ่ายตังค์ตามความพอใจ ดูสิจะได้เท่าไหร่กันเชียว
เมนูที่หนึ่ง อืม เฮ้ย ทำไงวะ อันนี้ดีจริงว่ะ โอ้ย สดชื่นเลย ตื่นเลยอะ อุ่นๆ นวลๆ มีเค็ม มีเปรี้ยว แล้วก็หอมแบบน้ำมันงา โอ้โห อันนี้ดีมากเลยอะ เมนูนี้คนป่วยกินดีมากเลย ไม่ได้อวยนะ นี่ดีจริง ชอบมาก อันนี้ชอบมาก เมนูต่อไป อุ้ย ดูหน้าตาแบบตั้งใจมาก ทั้งคำไปเลยแล้วกัน อืม เนื้อนุ่มกำลังดี พอนสึเปรี้ยว หอม แต่พอนสึเปรี้ยวไปหน่อย ถ้าปรุงพอนสึให้เปรี้ยวน้อยลงแบบว่ามีเพิ่มหวานเพิ่มเค็มอ่ะดี เนื้อนุ่มเหนียวกำลังดี โดนกระเทียมกับต้นหอมตัดไปหอมมาก แต่อันนี้แบบว่าเปิดปุ่มรับรสพร้อมรับกับจานต่อไป อืม ทำเป็น feel แซนด์วิชเหรอ ข้างบนเป็นเนื้อย่าง เออแต่เนื้อเนื้อนี่ส่วนไหนนะ เนื้อเนื้อส่วนไหนมานะ อ๋อ ข้างล่างวางไว้มันสูงๆเฉยๆชิม อืม เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ซอสดี ขนมปังมีทำแยกมาสองแบบ ที่เป็นตัวแซนด์วิชอ่ะ ก็ นุ่มๆกรอบๆตามสไตล์โฮลวีต ขนมปังที่ทำโรยมา มันเป็นสไตล์กรอบเลย นะ อืม กินแล้วได้ประมาณสาม texture ได้ texture ขนมปังธรรมดา texture เนื้อเนื้อนุ่มๆ แล้วก็ texture ขนมปังกรอบ เฮ้ย วันนี้ทำซอสดีว่ะตั้งแต่ซุปเลยนะ อืม อร่อย ซอสดีเปรี้ยวหวาน โนรู้ไงว่าเป็ดชอบกินเปรี้ยว ขาดสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่ง ถ้ามีวาซาบิมาให้ป้ายด้วยนะ เฉียบ ในที่สุดก็ได้วาซาบิมาแล้ว รู้ใจซะด้วยว่าแบบกำลังคัดจมูกน้ำมูกไหลนี่มีกระเทียมปกติชอบกินกระเทียมอยู่แล้วไง นี่ให้มาก่อนเท่านี้ cutting สไตล์ยากินิกุเลย จานที่บ่นไปไงไม่มีวาซาบิ อันนี้ให้มาเต็มเต็ม ฮ่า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  อืม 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 มาบ่นเลยว่าอยากกินเนื้อย่าง หาย จากโควิดปุ๊บกูจะแดกเนื้อย่าง อ่า เนื้อย่างกับกระเทียมกับวาซาบิดีสุด น้ำจิ้มยี่ห้อนี้โคตรดีเลย ไม่มีอะไรพูดอันนี้อร่อยน้ำตาไหล แหมดูดี วันนี้เป็นคอร์สเนื้อแล้วกัน เรียกว่าเป็นคอร์สเนื้อ เอาใจคนป่วย อันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดมันเนื้อที่เขาฝึกซ้อมกันมาประมาณ สี่สิบแปด ปีเนี่ยที่ผ่านมา <laughs> กินดีกินดี โอ้ แล้วก็มีหอมใหญ่คาราเมลไลซ์ หอม อืม ข้าวจะออกหวานหอม มีกลิ่นมันเนื้อไหม อันนี้ก็เรียกว่านิดๆแล้วกัน นิดๆ อืม อืม มันออกหอมๆหวานๆแบบสไตล์ญี่ปุ่น อืมจะกินง่ายอร่อยหอมอร่อยอ่ะ มาร้อนๆก็ดีเลย อ่า หน้าตาเหมือนแบบ ค็อกเทลอะไรอย่างวะชิมก่อนดิ อืม อ่าฮ่าฮ่า เข้มข้นสะใจมาก จากเสียงแหบๆอ่ะ สดใสขึ้นมาทันที อืมทีเด็ดคาราเมลหวานๆหอมติดฟันอร่อย ปิดท้ายเมนูได้ดีแต่อันนี้อาจจะเปรี้ยวนำไปหน่อยขาดหวานนิดๆตาปิดเลยกู
ให้ราคาแบบว่าสมมติแบบไม่ได้รู้จักกันหรือแบบรู้จักกันก็ได้แบบให้ตีราคาว่าจะให้คอร์สนี้เท่าไหร่ ให้ไปเลยที่พันสองถึงพันแปด ไม่ได้อวยไม่ได้อวย มันมันตีโจทย์ออกตรงที่นี่ด้วยที่เราแบบอ่าเราเป็นคนป่วยเปิดมาด้วยเมนูที่แบบว่าสดคล่องคอกับแบบว่าเราบ่นมาตั้งนานแล้วว่าไอ้เหี้ยเราอยากกินเนื้อย่างเดี๋ยวพอกูหายป่วยแล้วกูจะไปกินเนื้อย่างให้หมดโลกเลยคือก่อนวันนี้ก่อนที่จะถ่ายก่อนเลยคือไม่รู้เลยนะว่าจะมี คอร์สเนื้อคอร์สอะไรอะไรเงี้ยเออรู้แค่ว่าเดี๋ยววันนี้โนจะทำอาหารมาให้กิน ประทับใจสุดๆเอาไปเลยราคานี้